ทำนามาตั้งกำเนิด <laughs> จนจนแก่แล้วนี่
กี่ปีแล้วครับ
หกสิบเจ็ดปีแล้วครับ
ครับ
น้ำนี่มันเป็นประเด็นหลัก เราต้องใช้น้ำ คือน้ำนี่ถ้าน้ำฝน มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ผลผลิต นี้ดีหน่อย นาตามันมีชลประทาน ของในหลวงเขา ทำให้ เรื่องเขื่อนขาดนี่ปีปีหกศูนย์ ปีหกศูนย์มันก็เขื่อนขาดมัน มันขาดลงมาจาก ชลประทานลงมานำตามลำห้วย แล้วก็ไหลตรงลงมานานเป็นห้วย เนี่ยวิธีดักปลาไอธรรมชาติ คือน้ำลงมาจากเขื่อนปลาก็ลงมาจากกับน้ำมันมี ที่ดักปลา เวลามานาก็ได้อาหาร <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไปหา บางทีก็ ปักเบ็ด โอ้ มีแต่หอย เห็นไหมหอยนี่ หอยหอย หอยเชอรี่ กันไม่ให้ลงไปกินข้าว ถ้าปล่อยลงน้ำก็ไปกินต้นข้าว นี่ปลาธรรมชาติ เดี๋ยวไปดูอีกที่กัน <laughs> โอ้มีแต่หอย โอ้ย ไม่มีปลา มีหอยอย่างเดียวตัวเนี้ย หอยก็ มีเวลาค่อยมาเอามัน ปล่อยทิ้งไว้ซะก่อน น้ำท่วมมันขาดลงมาเลยเนี่ยจากห้วยลงมานานี่หน้าตานี่โอ้ยมันไม่มีไม่มีต้นข้าวไม่มีคะนา มันเป็นห้วยไปหมดเป็นน้ำไปหมด <laughs> เขาอ่อน เจ้าของนาน่ะเจ้าเขาอ่อนไม่รู้จะทำยังไงถ้าถ้าภาคหลวงเขาไม่มาช่วยนะตาย <laughs> ตายบุญบุญบุญเยอะบุญหลาย
ควายนี่มันสิขาดน้ำบ่ได้ มันร้อนมันก็ นอน นอนน้ำ นอนขี้ตมขี้เลน มันสินอนไปเรื่อยๆมันฮ้อนมองใดมันก็นอนมองหัน เออนอนเย็นแล้วมันก็ลุกขึ้นหากินคือเก่า ก็ถือว่าเขาเอิ้นกันไปเป็นกุ้มเป็นก้อนดีไม่แตกแยกควาย ก็เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่าย ก็ดีนะไม่ถึงกับลำบากเท่าไหร่ ไม่ลำบากเท่าไหร่ เพราะว่าเขื่อนเขาทำใหม่ อ่าเขาล่มก่อนเขาล่มก่อนพักร้อนก่อน พักเหนื่อยก่อน ทางนั้นท่วมเบิด ขนาดรถรถยนต์ก็ไป ดอยเอาหัวขึ้น ทึ่ง ทึ่งทึ่งโน่นไว้ เพราะว่าน้ำท่วมแต่ว่าบ้านหลังนั้นท่วมคักอีหลี
ตอนหลังน้ำท่วมน้อยลงหน่อยไหมฮะหรือว่า
หน่อยลงตะพัดเขื่อนเขื่อนแตกมันนี่หัน น้ำท่วมเกือบจะไม่มีเลย เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนใหม่ทั้งไตเขาเจ้าก็ น้ำเขาเจ้าก็อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยเขื่อนลงไป ก็น้ำทั้งไตก็อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าเขื่อนเขื่อนตัวนี้คันน้ำแห้งบ่มี ถ้า เขื่อนตัวนี้แห้งทั้งไตก็บ่มีน้ำใส่คือกัน เขาเจ้าก็ลำบากคือกันเพราะว่าเขาเจ้าบ่มีน้ำคันเขื่อนตัวนี้เต็มทั้งไตก็มีใส่
มัน หนึ่งมันมีน้ำมันมีน้ำที่สมบูรณ์ มันทำให้ดินดีข้าวก็ดี มันมากับน้ำ น้ำสมบูรณ์มาจากเขื่อน เขื่อนของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นผู้สร้างเริ่มแรก หลังจากรัชกาลที่เก้า หมดไปนะรุ่นรุ่นแรกๆเนาะแล้วก็มาเขื่อนขาดปีหกสิบ แล้วก็รัชกาลที่สิบ เขามาทำต่อ แล้วน้ำสมบูรณ์ ทุกอย่าง สมบูรณ์ไปหมด ข้าวข้าวดี ดินดี น้ำสมบูรณ์ มันก็ดีไปหมด ครับ